อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการปศุสัตว์สวัสดีนะครับ หลายๆคน inbox เข้ามาถามผมเยอะแยะมากมายเลยครับว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยเขามีการตรวจสอบมาตรฐานของสินค้าก่อนที่จะส่งให้กับผู้บริโภคยังไง วันนี้เราได้คำตอบมาแล้วไปฟังสิครับ
ภารกิจของกรมปศุสัตว์เนี่ยควบคุมคุณภาพสินค้าบริษัทที่มีความปลอดภัยนะฮะแก่ผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและข้อส่งออกต่างประเทศสองหลักที่เราต้องดูนะครับด้านที่หนึ่งคือการปนเปื้อนเชื้อจุลชีพนะฮะว่าสินค้าเนี่ยอย่างเช่นเนื้อบ้างไข่บ้างเราก็ต้องตรวจดูว่ามีการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่านอกจากนี้ในด้านที่สองที่ต้องตรวจคือสารตกค้างต่างๆที่สามารถปนเปื้อนไปยังตัวสินค้าบริษัทได้เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจว่าเราเราบริโภคไปเนี่ยมีความปลอดภัย
มีสินค้าชนิดไหนบ้างครับที่กรมปศุสัตว์ต้องตรวจคุณภาพ
ก็ยึดหลักว่าสินค้าอะไรก็ตามที่นะฮะมีผลิตภัณฑ์มาจากสัตว์เช่นเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไข่นมนะครับหรืออะไรก็ตามที่มีเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์สัตว์เป็นองค์ประกอบและบางครั้งเราก็มีการตรวจสอบตามข้อกำหนดของต่างประเทศนะครับที่ส่งออกต่างประเทศกรมปศุสัตว์เราก็ยังตรวจด้วยเนื่องจากเป็นข้อกำหนดของประเทศผู้นำเข้าที่กำหนดให้ว่ากรมปศุสัตว์ต้องเป็นคนตรวจสอบคุณภาพสินค้าเพื่อรับรองก่อนที่นำที่ส่งออกจากประเทศไทยไปสู่ประเทศผู้นำเข้านะครับ
ถ้าหากสินค้าที่ตรวจสอบผ่านมาตรฐานของกรมปศุสัตว์แล้วจะมีสัญลักษณ์อย่างไรรับรองบ้างครับ
ถ้ามีการตรวจรับรองแล้วนะครับท่านสังเกตจากเครื่องหมายบริษัทโอเคได้นะครับซึ่งบริษัทโอเคเป็นเครื่องหมายของกรมปศุสัตว์เพื่อเป็นการยืนยันว่าสินค้าบริษัทเช่นเนื้อไข่ต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัยท่านสามารถซื้อไปบริโภคได้
นอกจากภาครัฐที่รับผิดชอบในการตรวจสอบแล้ว ภาคเอกชนก็สามารถตรวจสอบได้หรือไม่ครับ
จริงๆเราต้องทราบนะครับว่าการตรวจสินค้าบริษัทแต่ละปีมีจำนวนมากนะครับปัจจุบันกรมปศุสัตว์โดยสำนักตรวจสอบคุณภาพสินค้าบริษัทและห้องบริการเครือข่ายของกรมปศุสัตว์ตรวจทั้งหมดได้ปีละประมาณ สองแสน ตัวอย่างแต่ก็ยังไม่เพียงพอดังนั้นกรมปศุสัตว์จะต้องมีการถ่ายโอนภารกิจไปยังห้องปฏิบัติการภาคเอกชนหรือมหาลัยเราเรียกตรงนี้ว่าภารกิจการถ่ายโอนการตรวจสินค้าบริษัทโดยมีระเบียบกรมปศุสัตว์ว่าด้วยการถ่ายโอนภารกิจการตรวจวิเคราะห์สินค้าบริษัทพศสองห้าหกสี่ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี่ครับมันมาเป็นกรอบในการที่จะให้มีการถ่ายโอนหมายความว่านอกจากได้ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยท่านยังต้องได้รับการรับรองการถ่ายโอนภารกิจเพื่อยืนยันว่าท่านสามารถตรวจวิเคราะห์สินค้าบริษัทได้เทียบเท่ากับหน่วยงานของกรมปศุสัตว์มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งนอกจากตรวจสินค้าบริษัทในประเทศแล้วก็ยังสามารถจะตรวจส่งออกได้นะครับเพื่อยืนยันให้แก่ประเทศผู้นำเข้าว่า สินค้าที่เราส่งออกไปนี่มีคุณภาพได้มาตรฐานก็เป็นการนำรายได้นะครับจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยเป็นการทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นนะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ ถ้ามาตรฐานสูงขนาดนี้ ในฐานะของผู้บริโภคอย่างผมก็มั่นใจครับ ถ้ามั่นใจขนาดนี้ก็ต้องซื้อกลับไปฝากภรรยาและลูกอย่างแน่นอน ติดตามได้ใหม่นะครับ กับปศุสัตว์สวัสดีในคราวหน้า วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะ สวัสดีครับ โหเต็มเลย มีโยเกิร์ต มีนมวัว โอ้